เลยรู้มากเนี่ย ปัญหาน้อย แต่ว่ารู้น้อยเนี่ยปัญหามากแน่นอน
ระบบแผนธุรกิจเนี่ยไม่มีบังคับว่าต้องซื้อเท่านี้เท่านี้ต่อเดือนแน่นอน
ถ้าเกิดมันต้องบังคับซื้อจริงๆเนี่ยธุรกิจน่าจะจบตั้งแต่หวานแล้ว เดือนนั้นเนี่ยหวานได้หกสิบบาท ก็ไม่รู้จะใช้ให้หมดยังไงนะคะหกสิบบาท
อ๋อหกสิบบาทกลัวกลัวหมด
ใช่
ก็จิ๊บนะคะก็จบการศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็ รู้จักแอมเวย์นะคะตั้งแต่ตอนเรียนเภสัชปีสี่นี่แหละค่ะคนที่มาชวนนะคะก็คือแฟนตอนนั้นเนี่ยเขาเรียนหมออยู่ที่แพร่รามาค่ะตู้เรียนหมอแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจนะคะแล้วก็มาชวนเราใช่ไหมคะเขาบอกให้ชวนคนที่เรารักอ่า
ครับ ครับ อ๋อก็คือเอา เอ็ม วี มาจีบเรานั่นเอง
ใช่ <laughs> เขาก็มาเล่าเรื่องระบบเรื่องแผนธุรกิจให้เราฟังนะคะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยจิ๊บฟังแล้วก็ก็รู้สึกว่าดีแต่ว่าตอนนั้นน่ะเรียนหนักอยู่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะโฟกัสที่การเรียนก่อน
ครับผม ครับ
ก็เลยบอกเขาไปว่าเฮ้ยยังไม่อยากทำแต่ว่าสนใจสินค้าเพราะว่าตอนนั้นน่ะจิ๊บมีปัญหาเรื่องสุขภาพคือเป็นภูมิแพ้เรียนหนัก
ครับผม ครับ
เราก็อยากหาอะไรมาดูแลตัวเองให้มันแบบเฟสขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเป็น
ครับผม
มีปัญหาผิว
ครับผม
คือสิวเยอะมากหน้ามันรูขุมขนกว้างแล้วเราก็คือดูแลตัวเองโดยการที่แบบเข้าคลินิกอะไรแบบนี้นะคะก็เลยบอกไปว่าอยากใช้สินค้าเขาก็เลยแนะนำสินค้าให้เราได้ใช้นะคะ
ครับ
ก็ชื่อหวานนะคะก็หวานจบการศึกษาจากวิศวกรรมเคมีนะคะที่บางมดแล้วก็ตอนนี้คือก่อนหน้านี้ก็ทำเป็น sales engineer ทีนี้เนี่ยเจอธุรกิจได้นะคะก็คือจากคนรักเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิท
อ่า
นะคะก็เพื่อนมาเปิดโอกาสให้ในธุรกิจนี้แล้วก็เปิดใจเรื่องเดียวเลยค่ะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนชอบทำกิจกรรมทำมาหลายอย่างมากตอนเจอธุรกิจนี้เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ปีแล้วเงินกับเราจบกันแล้วสามารถไปใช้ชีวิตแบบนั้นได้เนี่ย
อืม
น่าสนใจ
ครับ
นะคะก็เลยเปิดใจมาทำธุรกิจนี้แล้วก็ทำมาปัจจุบันก็ห้าปีค่ะ
ครับ
ก็คือตอนแรกจิ๊บใช้สินค้าก่อนใช่ไหมก็คือใช้ไปแล้วแบบคือผิวมันดีขึ้นแบบว่าคือปกติเนี่ยเราก็พยายามหาวิธีการดูแลตัวเองมาแล้วมันมันมันก็ดีขึ้นนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่พอเราใช้
ครับ ครับผม ครับ
Artistry อะค่ะแล้วก็ทาน Nutrilite เนี่ยสุขภาพเราดีผิวเราดีจนแบบเพื่อนมาทัก
อืม
<laughs> เพื่อนเนี่ยปกตินะคะจะชวนกันไปหาหมอด้วยกัน
ครับชวนไปคลินิก
ใช่แล้ว
ไปเสริมความงาม
แล้วเขาก็มาบอกว่าอีจิ๊บแกแบบเปลี่ยนคลินิกไม่บอกฉันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแบบมี
อ่า
สวยขึ้น
ความลับหรือเปล่าใช่แอบแอบ
เหมือนแบบว่ามีเทคนิคแล้วไม่บอกอ่า
แอบอิดเบาๆ แต่เขาก็ถามนะจิ๊บก็บอกไปว่าอ๋อพอดีอ่ะได้ใช้
ครับ
Artistry เขาก็บอกเฮ้ยน่าสนใจอ่ะอยากจะใช้บ้างต้องทำยังไง ทีเนี้ยพอมีเพื่อนฝากซื้อ
ครับ
แล้วจิ๊บก็เลยกลับไปบอกแฟนนะคะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนสนใจอ่ะอยากใช้สินค้าอย่างนี้เราต้องทำยังไง
ครับผม
ทีเนี้ยเขาก็เลยเล่าเรื่องระบบธุรกิจให้ฟังอีกครั้งหนึ่งใช
อ๋อหลังจากนั้นเราก็ค่อย่ได้รู้เรื่อง
ใช่แล้วก็
เรื่องธุรกิจ
แล้วก็ชวนไปเข้าที่ประชุมค่ะ
อ๋อ
ของหวานก็จะคล้ายกันแต่ว่าของหวานเนี่ยจะเริ่มจากธุรกิจก่อนก็คือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นคนกลัวเหนื่อย
อืม
แต่ว่ากลัวการเหนื่อยตลอดชีวิตแล้วก็ชีวิตเท่าเดิมอะค่ะ ก็แผนธุรกิจหลักๆเนี่ยมันก็จะมีสองข้อด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือ retail margin ปกติเลยจริงไหมคะอย่างเช่นราคาสินค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราก็ซิ่งได้นะคะร้อยหนึ่งแปลว่าเราซื้อเองเนี่ยเราก็จะได้ส่วนลดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนเราฝากซื้อเนี่ยเขาก็จะได้กำไร
อืม ครับ อ๋อ
นะคะซึ่งข้อนี้ basic มากเพราะว่าคือตอนมาเจอธุรกิจเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยอ้วนมาก
อ๋อ
เห็นอย่างนี้เนี่ย
น้องหวานเคยอ้วนจริงๆเหรอครับ
มันเคยหนักหกสิบนะคะ
จริงเหรอ
อืมใช่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เลยทดลองใช้สินค้า ปรากฏว่าหุ่นเราเนี่ยก็ดีขึ้น
ครับ
เพื่อนก็คล้ายๆพี่จิ๊บเลยก็คือเพื่อนเริ่มทักเฮ้ยทำไมดูดีขึ้นสวยขึ้นหุ่นดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเป็นธุรกิจก็คือได้รายได้ข้อนี้อ่าแล้วก็อีกข้อนึงเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เรารวมกลุ่มคนซื้อนะคะรวมกลุ่มคนซื้อปั๊บหลังจากนั้น
ครับผม อืม
แอมเวย์เขาก็จะให้เงินคืนนะคะเป็น cashback กลับมานั่นเอง
อ่า
คล้ายๆกันตรงที่ว่าเริ่มจากใช้สินค้าก่อน
อ๋อ
อืม
อย่างหวานเปลี่ยนหุ่นใช่ไหม
ครับผม
ใช่
<laughs> จิ๊บก็ดูแลสุขภาพให้ตัวเองดี
<laughs>
สุขภาพดีขึ้นผิว
ขึ้น ผิวดีขึ้น
ค่ะ
พรรณดีขึ้น
ใช่เหมือนที่เล่าเมื่อสักครู่นะคะ พอเราเปลี่ยนชัดมากพอเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา
ครับ
เขาก็มาทัก อ่าก็มาสนใจว่าอยากใช้บ้าง
อืม
ทำยังไงถึงดูดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
พอเพื่อนแบบว่าอยากใช้สินค้าตามเราใช่ปะ
ครับ
เขาก็ได้ใช้ พอเขาใช้ปุ๊บนะคะ
อืม
แล้วเราก็บอกต่อบอกต่อบอกต่อแบบนี้ค่ะก็เกิดเป็นเครือข่ายผู้บริโภคอ่า
ครับผม อ่าฮะ
ไม่ไม่มีการบังคับแน่นอน เพราะว่าตอนที่จิ๊บเริ่มต้นเนี่ยเป็นนักศึกษาเภสัชนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้เงินมาจำกัดต่อเดือน
อ่าฮะ ครับผม
เราก็จัดสรรงบประมาณในการที่จะใช้สินค้าตามที่เราจัดสรรได้เน
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อะนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบแผนธุรกิจเนี่ยไม่มีบังคับว่าต้องซื้อเท่านี้เท่านี้ต่อเดือนแน่นอน
ครับผม
แล้วก็เวลาเราแนะนำเพื่อนไปใช่ไหมคะ ก็เกิดจากการที่เขามาทักเราก่อนว่าเราเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราก็แค่บอกไปว่าเราใช้อะไรแล้วดีขึ้นใช่
อ๋อ
ส่วนเขาจะซื้อไม่ซื้ออันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับใช่
อยู่ที่ว่าเขาอยากจะดีเหมือนเราหรือเปล่าอยากจะสวย่ขึ้นเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอย่างในของน้องหวานเอง
ใช ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
มีไหมครับที่เราแบบเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้เรารู้สึกว่าอูอึดอัดใจทำไมต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
ต้องมีการบังคับ อ่าโอเคคือของหวานเนี่ยจะคล้ายพี่จิ๊บมากก็คือเจอตอนมหาลัยเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรายได้น้อยมาก <laughs> นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันต้องบังคับซื้อจริงๆเนี่ยธุรกิจน่าจะจบตั้งแต่หวานแล้วเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อ
ใช่ใช่
ครับผม
ไม่มีขนาดที่ว่าเดือนมกราเนี่ยหวานเจอแอมเวย์
อืม
กุมภาพันธ์หวานสมัครเนี่ยคือหวานเก็บเงินตั้งใจใช้สินค้าเลยเนี่ยซื้อได้แค่โปรตีนกระปุกเดียว
อืม
อืมนะคะดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีการบังคับซื้อแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็คือหวานเองก็ไม่น่าจะทำได้เหมือนกัน
อ่าอันดับแรกจิ๊บมองว่า ทุกคนที่สมัครทำธุรกิจแอมเวย์นะคะ
ครับ
ประเด็นแรกอยากให้เห็นความยุติธรรมก่อนเนาะทุกคนที่สมัครธุรกิจแอมเวย์เข้ามา
ครับผม
จะสมัครมานานมากแล้วเพิ่งสมัครหรือว่าสำเร็จระดับสูงแล้ว
อืม
หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย
ครับผม
ประเด็นแรกคือซื้อสินค้าราคาเดียวกันหมดอ่า
อ่าฮะถูกต้อง
อันนี้คือความยุติธรรมแรกนะคะ
ครับผม
ถัดมาเนี่ยคนมาก่อนอ่ะได้เปรียบหรือเปล่าใช่ไหมคะคนมาก่อนเนี่ยหน้าที่เขาก็คือสนับสนุน
ครับผม ครับ
ให้คนที่เราไปชวนเนี่ยทำงานเป็นทีมประสานซึ่งกันและกันให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นมา
ครับผม
แต่ว่าเขาเนี่ยผลเขาสร้างผลงานรายได้ก็คือจ่ายตามผลงานของเขา
ก็คือถ้าเขาทำยังไงเขาก็ได้อย่างนั้น่เลย
ใช ใช่เขาทำมากเขาก็ได้มากนะคะและถ้าเขาแบบว่าขยันมากกว่าเราเรียนรู้มากกว่าเรานะคะทำงาน
ครับผม
ต่อเนื่องมากกว่าเราเขาก็มีโอกาสที่จะมีรายได้แซงเราด้วย
ก็คือของหวานเนี่ยเดี๋ยวหวานตอบเป็นสักสองสามประเด็นแล้วกัน
อ่า
นะคะประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือตอนหวานเข้ามาเนี่ยเคยได้ยินเหมือนกันว่าตอนแรกเราก็กังวลนะคะว่าเอ๊ะ
อ่า
เอ็ม วี ยุติธรรมไหมเออ
เหมือนไปทำให้คนข้างบนรวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ก็คือได้ยินมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนเข้ามาจำได้เลยเคยฟังพี่คนหนึ่งก็คือเขาเข้ามาเนี่ยแล้วก็เขาสำเร็จเป็น
อ่าอ่าอ่า
diamond
ครับผม
แต่ว่าเขาเล่าว่าคนที่ชวนเขามาเนี่ยก็คือเลิกทำธุรกิจนี้ไปแล้วแล้วก็ไปทำธุรกิจอื่น ใช่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือใครที่ยังทำอยู่ทำมากสุดท้าย
อืม
แอมเวย์ก็จ่ายรายได้เยอะไปที่คนนั้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าแน่นอนมันก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าในท้ายที่สุดเราก็อาจจะมีความชอบต่างกันดังนั้นเนี่ยคือมันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราแบบอยากทำอะไรมากกว่าแล้วก็อยากเล่าอีกนิดนึงก็คือตอนหวานเข้ามาแรกๆเนี่ยหวานไปชวนเพื่อนคนหนึ่งที่เขาตั้งใจมาก
ครับ อืม อ่า ครับผม
ก็คือตั้งแต่ใช้สินค้าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ชวนคนจำได้เลยว่าเดือนนั้นเนี่ยเพื่อนหวานที่ตั้งใจคนนี้เนี่ยได้รายได้จาก แอมเวย์เนี่ยหลักพัน
อืม
แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็คือแค่ใช้สินค้ากินโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนนั้นเนี่ยหวานได้หกสิบบาท
หกสิบบาทแล้วเราท้อไหมตอนนั้นแล้วไม่เป็นยังไงต่อ
<laughs> คือถ้าเกิด ก็ไม่รู้จะใช้ให้หมดยังไงนะคะหกสิบบาท
อ๋อหกสิบบาทกลัวกลัวหมด
<laughs> ใช่ใช่กินข้าวได้หนึ่งจานอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยเป็นจุดพิสูจน์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเออแอมเวย์ยุติธรรมจริงๆ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าก็อยู่ที่ว่าทำยังไง
ใช่เพราะว่าเดือนนั้นเพื่อนเขาก็ตั้งใจจริงๆเขาก็ได้เยอะค่ะใช่
ครับผม
การที่เราชวนเพื่อนมาจอย
ใช่ครับ
ธุรกิจกับเราใช่ไหมคะติ๊บมองว่าอย่างนี้ค่ะการที่เราแบบชวนเพื่อนมาจอยธุรกิจเนี่ยคือการหา
ใช่ใช่
partner
ครับ
หรือว่าหาหุ้นส่วนนะคะสมมุติว่าวันนี้เราจะเปิดร้านกาแฟเปิดร้านอาหารแล้วเราต้องการขยายแฟรนไชส์ออกไป
อืม อืม
ครับผม
เราก็ต้องอยากชวนเพื่อนที่เรารักเพื่อนที่นิสัยดีเพื่อนที่เราหวังดีด้วยเข้า
ครับ ครับผม
อืม
มาร่วมหุ้นกับเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเนี่ยธุรกิจเนี่ยต้องยุติธรรมจริงๆ
ครับ
คือต้องแฟร์ต้องดีจริงๆเราถึงจะกล้าบอกต่อให้กับเพื่อน
อืมครับ
อืม
เรานะคะแล้วก็ประเด็นถัดมาเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนเราเนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคะเขามาสมัครกับเราอ่าเราเป็นผู้แนะนำ
ครับ
มันเหมือนฟังฟังดูผิวเผินมันอาจจะดูเหมือนเราเอาเปรียบเพื่อนหรือเปล่าอ่าแต่ว่าในระบบของธุรกิจเนี่ยเราเป็นผู้แนะนำเราชวนเพื่อนเรามีหน้าที่ช่วยให้เพื่อนเราสำเร็จเรามาเรียนรู้ก่อนเราสร้างธุรกิจเป็นนะคะแล้วก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เพื่อนเราสร้างธุรกิจเป็นพอเขาทำธุรกิจเป็นนะคะเขาก็จะมีรายได้ในส่วนของเขาซึ่งถ้าเขาทำมากขยันมากเขาก็ได้มาก
อ่าใช่ใช่ตัวเอง ครับ อืม ครับ
และเขาก็มีโอกาสที่จะมีรายได้แซงเราด้วยนะคะ
ครับผม
อืม
แต่ในเราในมุมของเรานะคะที่เป็นคนชวนเนี่ยเราเนี่ยช่วยให้เพื่อนสำเร็จเหมือนเราทำแฟรนไชส์หนึ่งสาขาที่เขาประสบความสำเร็จแล้วบริษัทแอมเวย์เนี่ยก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับเรา
อืม ครับผม
นะคะโดยที่ไม่ได้ไปหักเงินเพื่อนมาให้เรา
อ๋อไม่ได้มีการหักเงินของของเพื่อนเราก็คือเป็นการที่ถ้าสมมติว่าเราสามารถทำให้เพื่อนเราสำเร็จได้เหมือนกันอย่างเงี้ยบริษัทวีก็จะจ่ายเงินให้กับเราด้วยไม่ได้แบบว่ามีการหักอะไรกันอ๋อ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เป็นเป็นแผนธุรกิจที่รู้สึกว่ามันยุติธรรมแล้วก็เป็น win-win model business มากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับ
คือหวานว่าในมุมมองธุรกิจยังไงทุกธุรกิจมันก็มีกำไรอยู่แล้วมีมีแบบสิ่งที่เราได้อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนที่พี่จิ๊บบอกเลยเราเหมือนเหมือนเราเป็นคนสอนเหมือนเราเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม
เราสร้างหลายแฟรนไชส์ใครที่มีจำนวนแฟรนไชส์เยอะช่วยคนเยอะแน่นอนเราก็ได้ผลประโยชน์เยอะ แอมเวย์ก็ตอบแทนคุณเยอะแค่นั้นเองใช่แล้วก็ถ้าเกิดมองว่าเอ้ยแล้วเราได้อะไรจากเพื่อนหากินบนความเกรงใจหรือเปล่า
อืม ครับ อ่
คือหวั่นว่าถ้ามันมีธุรกิจหนึ่งที่หากินบนความเกรงใจต้องแบบใช้คำว่ามิตรภาพแบบนี้เนี่ยธุรกิจแบบนี้ไม่น่าจะอยู่บนโลกนี้นาน
อ่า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 
อืมแต่ว่า แอมเวย์ก็อยู่บนโลกนี้มา สามสิบ กว่าปีแล้ว
ในประเทศไทย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตแบบนี้เนี่ยต่อเนื่องทุกปี
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่คือยุติธรรมอะค่ะ คือในท้ายที่สุดแล้วมาก่อนมาหลังเนี่ยไม่สำคัญสำคัญว่าใครทำมาก
อ๋อ
แอมเวย์ก็ตอบแทนคนนั้นมากแค่นั้นเอง ถ้าเกิดสำหรับเพื่อนที่เอ่อเพิ่งเจอธุรกิจเลยแล้วกันหวันแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะเรื่องแรกก็คืออยากให้เราตัดสินใจเรียนรู้ดูก่อน
ครับ อืม
อืมเพราะว่ารู้มากเนี่ยปัญหาน้อยนะคะ แต่ว่าถ้ารู้น้อยเนี่ยปัญหามากแน่นอน
ปัญหามาก
ใช่ ดังนั้นเนี่ยส่วนมากก็คือมันเกิดจากความไม่รู้นี่แหละนะคะ ก็อยากให้เราเนี่ยจัดเวลาลองรับข้อมูลให้เต็มที่ แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยอยากให้เราลองตัดสินใจเริ่มใช้สินค้าดู อืมเพราะว่า แอมเวย์เนี่ยมันเกิดง่ายมากเลยเนาะพี่จิ๊บตอนแรกเราฟังก็จะรู้สึกว่าฮะแค่นี้หรอดูดีขึ้นสวยขึ้นคนทักเกิดเป็นธุรกิจ แต่ว่า แอมเวย์มันก็แค่นี้จริงๆอะค่ะ ก็คือเราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ใช้จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงอะแค่นั้นเอง
ครับ อืมแล้วของพี่จี๊บล่ะครับพี่
ใช่ค่ะ
ของจิ๊บก็เริ่มคล้ายๆน้องหวานนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ก่อนนะคะ ก็ข้อหนึ่งเรียนก่อนนะคะ
อืม
เขาบอกว่าวันนี้เราไม่มีทางหาเงินได้จากสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ยุคนี้เราหาแหล่งเรียนรู้ได้ง่ายมากเลย
อืม
อ๋อ
ค่ะใช่
ใช่
ใช่
เพราะเป็นยุคออนไลน์ใช่ไหมกดเข้า
ใช่ค่ะ
Zoom online meeting แป๊บหนึ่งได้ข้อมูลแล้ว
ครับ
ก็เข้ามาเรียนรู้ก่อนนะคะ ข้อสองก็คือการใช้สินค้า
ครับ
แต่ว่าเป็นการใช้สินค้าแบบตั้งใจแบบจับความรู้สึกให้ได้นะคะใช้ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งหุ่นทั้งผิวทั้งสุขภาพนะคะ
ครับ
เรียนใช้ชอบนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็คือการแชร์ออกไป
อืม
ซึ่งยุคนี้ก็ง่ายอีกเช่นกันนะคะ เราก็สามารถแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ใช่ไหมสมมุติว่าเราเปลี่ยนตัวเองมากพอหุ่นเราดี
ครับผม
ค่ะ
ขึ้นเรามีภาพ before after อ่าถ่ายเสร็จปุ๊บโพสต์ลง Instagram
ครับ
เพื่อนมาเห็นก็อุ๊ยทำอะไรมานะคะ ก็สนใจสนใจสินค้าสนใจธุรกิจนะคะก็เข้ามาสู่ธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
อืม
ก็สรุปเป็นเรียนรู้นะคะ ใช้ชอบแชร์
ใช้ ชอบแชร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าสนใจธุรกิจใช่ไหมอยากเรียนรู้นะคะ
ครับ
ก็แนะนำช่องนี้เลยค่ะ
ช่องนี้คือ
ช่อง
ช่องพวก
ช่อง
นี้
เรา
ก็คือ FESTTALK on Air ใช่ไหมครับก็คือเป็นอยู่ในของ
นะคะ FESTTALK on Air นะคะ
Amway เลย
YouTube AmwayThailand Official นะคะ
อืม
เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยากรู้เรื่องไหนที่เป็นแบบเรื่องจริงอ่ะก็ให้หาช่องที่ให้ข้อเท็จจริง ซึ่งใน YouTube AmwayThailand เนี่ยก็คือมี FESTTALK on Air มีข้อมูลสินค้า มีระบบธุรกิจนะคะ แล้วก็
แม้กระทั่งแผนธุรกิจเบื้องต้นก็มีด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ แล้วก็มีตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จด้วยให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็หลังจากที่เราฟังแล้วเราเริ่มสนใจธุรกิจนะคะเราก็สมัครเป็นนักธุรกิจ
อืม ครับ
พอเราสมัครปุ๊บเราจะได้รหัสนักธุรกิจเป็นรหัสประจำตัว
อืม
ครับ
นะคะ ก็ทำให้เราล็อกอินเข้าไปเรียนรู้ได้ละเอียดมากขึ้นแล้วก็บริษัทเนี่ยสนับสนุนการสร้างธุรกิจทำให้นักธุรกิจ
เหมือน
ใช่
ทำธุรกิจง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จัดระบบการเรียนรู้ไว้เป็นเป็นบทเป็นบทอ่ะเราก็แค่
อ๋อคือเหมือน
อืม
พาตัวเองเข้าไป
จัดไว้ให้เลยก็ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้เรื่องสินค้าเราก็มี
ใช่
ใช่
อันนี้ดูไปเลยหรือเราอยากรู้แผนธุรกิจเราก็ดูไปเลยอ๋อ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ของหวานก็จะคล้ายพี่จิ๊บเลยก็คือหลักๆก็คือ YouTube นะคะแล้วก็ Studio เอ บี โอ
อ่า
นะคะแล้วก็ขยายความเพิ่มคือหวานรู้สึกว่าข้อมูลในนั้นเนี่ยดีมากก็ข้อมูลบางอย่างที่หวานรู้สึกว่าน่าสนใจอย่างเช่นการสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ยการเป็น content creator อย่างเงี้ยในนั้นก็มีสอนนะคะ
และเรียนฟรีด้วย
ใช่ใช่แล้วคนที่มาสอน
อ๋อเขาไม่มีไม่มีเก็บเงิน
ไม่มีไม่มีค่ะ เรียนฟรีทุกอย่าง
ไม่มี
เอา
เลย
ใช่แล้วก็อีกช่องทางนึงที่หวานรู้สึกว่าดีมากก็คืออยากให้เราปรึกษาหรือว่ารับข้อมูลหรือว่า
แล้วอย่างไงต่อ
know how เนี่ยจากคนที่ชวนเรามา
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการแบบเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะหลักการหรือว่าแนวคิดเนี่ยหวานรู้สึกว่าคนที่ชวนเรามาเนี่ยเขารู้ในส่วนของนี้ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
ก็จิ๊บยกตัวอย่างตัวเองละกันนะคะจิ๊บก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาตั้งแต่เป็นเรียนนักศึกเป็นนักศึกษาเรียน
ค่ะ
ครับผม
เภสัชปีสี่นะคะ ไม่ได้มีความพร้อม ไม่ได้มีเงินทุน ไม่มีเวลา เพราะว่าเรียนหนักมากนะคะ แล้วก็ขี้อายไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ
อืม ครับผม
แต่ว่าเราอะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า
อืม
เราไม่เก่งแต่เราพัฒนาได้จิ๊บก็รู้สึกว่าทุกคนอะสามารถเข้ามาพัฒนาตัวเองได้นะคะ
ครับ
ก็จิ๊บก็พาตัวเองเข้ามาเรียนนะคะเรียนจนมั่นใจในสินค้า เรียนจนมั่นใจในธุรกิจ เราก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจได้
อืม
แล้วก็ดีข้อดีมากๆเลยของธุรกิจนี้เนาะ เรามีการทำงานเป็นทีมนะคะมีการ
ครับ
อืม
สนับสนุนซึ่งกันและกัน ก็จะส่งเสริมให้เราทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกว่าหลายๆคนที่เราลังเลหรือว่ายังไม่ค่อยมั่นใจในธุรกิจนี้อย่างยังกลัวเนี่ยคือจริงๆคุณเกิดจากความไม่รู้
อืม
ดังนั้นแก้ได้วิธีเดียวก็คือลองตัดสินใจเรียนรู้ให้มากพอ
อืม
อย่างที่บอกเลยรู้มากเนี่ย ปัญหาน้อย
อืม
อืม
แต่ว่ารู้น้อยเนี่ยปัญหามากแน่นอนดังนั้นเรียนรู้ไปก่อนเนี่ยอย่างน้อยถ้าสุดท้ายเราศึกษาแล้วมันไม่ใช่มันก็ได้ความรู้เพิ่ม
ปัญหามาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันใช่มันก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ได้